ไป ต่อไปเรื่องราวต่อมา แจกจริงๆนะคะ 6 รูปแบบการทำคอนเทนต์ครอบจักรวาลนะคะ เทคนิคการโพสต์บน Facebook ให้ได้ reach เยอะ ไลค์มานะคะ แล้วก็แชร์เพียบเลย แบบไม่เสียตังค์สักบาทโหมันเป็นไปได้เหรอนะ ต้องบอกว่าวันนี้ใครๆก็พูดว่าเอ้ย content is king คือคอนเทนต์เนี่ยก็คือเทพแล้วล่ะ ถ้าเกิดใครทำคอนเทนต์ได้ดี reach จะเยอะเอง engagement จะเยอะเอง แต่แหม ให้โพสทุกวันน่ะ มันก็หมดมุกใช่ไหม บางทีเราก็นึกไม่ออกนะคะ วันนี้โซอี้ก็เลยจะมาสรุป 6 รูปแบบคอนเทนต์ที่สดสุดฮิตนะคะบนโลก socialmedia มาให้ทุกๆคนฟังค่ะ ฟังถึงตรงนี้เตรียมกระดาษปากกาจดเอาไว้เลยนะ สรุปไว้ให้เลย และเป็นสิ่งที่โซอี้และก็ทีมงานใช้ในการทำงานจริงๆด้วยนะคะ แบบแรกเลย แบบแรกนี้เรียกว่ายอดนิยมคือ Inspiration Content นะคะ เป็นคอนเทนต์ที่แบบสร้างแรงบันดาลใจนะคะ บางคนแบบบางครั้งอะบางภาวะทุกคนแบบห่อเหี่ยวหมดกำลังใจ วันนี้ขี้เกียจ วันนี้ตื่นมาโอ๊ยลูกค้า cancel ดีลถูกเลื่อนบาบาบาเราก็จะต้องโพสต์คอนเทนต์แนวนี้มานะคะ ก็หลายคนก็ชอบนะ โพสต์คำคม โพสต์แนวคิดการใช้ชีวิต โพสต์เรื่องราวต่างๆ ในการพัฒนาตัวเอง ก็ทำให้คนที่อ่านเนี่ยรู้สึกดี แล้วก็มีกำลังใจนะคะ คนเขียนเองบางทีก็รู้สึกดีด้วยนะคะ ผ่านไปแบบแรก แบบที่2นะคะ เราเรียกว่าคอนเทนต์ที่เป็น Trend ค่ะ เป็น Trend ก็คือคอนเทนต์ที่แบบอัปเดตข่าวสารเทคโนโลยีต่างๆนะคะ ให้แบบทุกคนตามทันโลกไม่ว่าจะเป็นข่าวการเมืองเรื่องบันเทิง ข่าวธุรกิจ ข่าวการเงิน เทคโนโลยีต่างๆ ข่าวการตลาด ซึ่งสำคัญมากๆนะคะ สิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือเฮ้ยไม่ว่าเราจะอัปเดตข่าวอะไรเนี่ย รูปแบบคอนเทนต์น่ะก็จะต้องอะไรคะเกี่ยวกับธุรกิจที่เราทำด้วยนะไม่งั้นคนที่ติดตามก็จะงงนะว่าเอ๊ะนี่ฉันมาตามใครนะคะโอเคพอคนเห็นปุ๊บเขาชอบเรื่องอัปเดตข่าวสารเขาก็มีโอกาสที่จะแชร์ออกไปนะคะยกตัวอย่างเช่นโซอี้โพสต์เรื่องอะไรคะฝากไข่ธุรกิจฝากไข่เนี่ย Trend ฮิตผู้หญิงนะ Trend ฮิตสำหรับผู้หญิงยุคใหม่นะคะอ๋อเราสามารถดีไซน์ชีวิตได้ตามต้องการ คุณรู้ไหมคอนเทนต์เนี่ย reach เยอะแล้วก็ engagement เยอะมากนะคะ หรือส่อง 3 insight นะคะจาก YouTube เนี่ยนะคะ Trend ตั้งแต่ปี 2020 ถึง 2021 นะคะ คนก็อ่านกันเยอะมากเลย อันนี้ก็เป็นการโพสต์อะไรที่มันเป็นการอัปเดต Trend ต่างๆนะคะ คนแชร์ออกไปเขาก็จะได้ภาพลักษณ์ว่าเขาเป็นคนที่อัปเดตข่าวสารน่ะ เวลาเราทำคอนเทนต์อยากจะได้ engagement เราต้องนึกถึงด้วยนะว่าคนแชร์ออกไปเขาได้ภาพลักษณ์อะไรอย่างเช่นคอนเทนต์รูปแบบแรกที่โซอี้บอกไปคือ inspiration content คนที่แชร์ออกไปเขาก็จะได้แบบ ภาพลักษณ์ที่แบบเฮ้ยเป็นคนที่แบบมีการพัฒนาตนเอง มีแง่คิดเป็นคนคิดบวกอะไรประมาณนี้นะคะต่อไปมาดูคอนเทนต์รูปแบบที่ 3 ก็คือ entertainment content โอ้โห คนชอบมากเลย สายบันเทิงเบาสมองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรีวิวภาพยนตร์นะคะ รีวิวการทำอาหาร รีวิวสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ หรือไลฟ์สไตล์ทั่วไป อะไรที่มันเป็นเรื่อง entertainment ผ่อนคลาย relax จะคนก็ชอบนะคะ ยกตัวอย่างเช่นโซอี้บอกว่า New Year New You นะคะ3พอดแคสต์น่าฟังนะคะ ที่จะเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ในปี 2021 เนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่โพสต์ไปแล้วก็ได้รับความสนใจเยอะมาก Reach ดี Engagement ดีนะคะ ต่อไปคอนเทนต์รูปแบบที่ 4 อย่าลืมจดกันไว้ ใครชอบชอบพิมพ์หนึ่งเข้ามาให้หน่อยเร็วนะคะ รูปแบบที่ 4 ก็คือ value content ก็คือคอนเทนต์ที่มีคุณค่า หรือมีประโยชน์นั่นเองนะคะ เวลาเราทำเพจเกี่ยวกับการขายสินค้า เรียกว่าบางคนก็โพสต์ขายอย่างเดียว แต่ได้ยินว่าคนพูดเยอะมากว่าเฮ้ย เราจะต้องทำ value content นะ value content คราวนี้ไอ้ value content มันดียังไงโซอี้บอกเลยค่ะ เวลาเราขายอะไรก็ตาม การที่เราให้คอนเทนต์ที่มีความรู้ มีประโยชน์เนี่ย มันทำให้เราดูเป็น professional ในเรื่องนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าโซอี้เนี่ยสอนเกี่ยวเรื่องการตลาดออนไลน์ การตลาดดิจิทัลนะคะกลยุทธ์การใช้เครื่องมือต่างๆ Facebook Google YouTube Line Official Account นะคะโซอี้ก็ต้องออกมาให้ความรู้ไม่ใช่โพสต์ขายคอร์สทุกวันเนาะออกมาให้ความรู้ทำให้โซอี้เนี่ยเหมือนเป็นผู้รู้จริง หรือโซอี้เนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจผ้าพันคอ ขายผ้าพันคอแบรนด์โซอี้สกาฟนะคะโซอี้ก็จะไม่ได้โพสต์ขายสินค้าเฉยๆ แต่ว่าโซอี้ก็จะมาแนะนำวิธีการแต่งตัววิธีการ mix and match นะคะว่าผ้าพันคอกับชุดในช่วงฤดูหนาวจะต้องแต่งยังไง หรือแนะนำวิธีการเลือกสีผ้าพันคอให้เหมาะกับบุคลิกของเรา อะไรก็ตามแต่โซอี้ก็มาสอนวิธีการผูกและพันผ้าพันคอ เพื่อให้เราดูเป็นมืออาชีพในเรื่องนั้นๆ เหมือนกันทุกๆท่านฟังอยู่เนี่ยไม่ว่าคุณทำอาชีพไหนเนี่ยคุณก็ต้องลองทำไม่ใช่ลองทำต้องทำเลย ต้องทำ value content ที่เกี่ยวกับธุรกิจของคุณ อย่างเช่นคุณเบนซ์ฟังอยู่ใช่ไหมคุณเบนซ์นี่เป็นขาประจำของเราเลยนะคะ เป็นเจ้าของแฟรนไชส์หมาล่านะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้เลยว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่าเราขายน้ำพริกหมาล่านะคะ เราจะทำคอนเทนต์ยังไงดี สอนวิธีการปรุงไหมคะ หรือสอนวิธีการทำอาหารต่างๆ หรือสอนวิธีการตรวจสอบน้ำพริกที่ไม่มีวัตถุเจือปนไม่มีพวกสารต่างๆ ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพเนี่ยเจือปนในน้ำพริก อะไรก็ตามก็ทำให้เราดูเป็น professional ในเรื่องนั้นๆนะ โอเคอ่ะ ต่อไปคอนเทนต์รูปแบบที่ 5 ก็คือ Storytelling นะคะ คือการทำคอนเทนต์แบบซีรีส์นั่นเองนะคะ ก็มีหลายตอนนะคะ ทำหลายหลายตอนให้เนื้อหาที่เชื่อมโยงกันนะคะทำให้ผู้ติดตามนะคะอินไปกับเราแล้วเขาก็อยากจะติดตามต่อไปนะคะ ซึ่งการเล่าเรื่องมันจะมีเสน่ห์มาก ถ้าวันนี้เนี่ย เราทำคอนเทนต์ที่แบบเป็นเหมือนกับภาษา magazine นะ การเขียนแคปชั่นต่างๆเนี่ยก็จะทำให้ความน่าสนใจน้อยลงไป แต่ว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยน เป็นการเล่า อย่ามองลูกค้าว่าเป็นลูกค้ามองลูกค้าว่าเป็นเพื่อนของเรา และเราอยากจะเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังอ่ะรูปแบบการใช้คำรูปแบบภาษาที่เราใช้สื่อสารออกไป ไม่ว่าจะเป็น text ไม่ว่าจะเป็นวิดีโออ่ะมันจะเป็นแบบเป็นกันเองมากขึ้น เหมือนโซอี้เนี่ยโซอี้ก็พยายามให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการตลาดดิจิทัลหรือให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องต่างๆเนี่ยเป็นแบบภาษาพูดภาษาเล่า ก็คือเข้าถึงง่ายนะคะ คนฟังก็เพลิดเพลินเพลิดเพลินไหม <laughs> หลายคนเพลิดเพลินไหมอ่ะไหนใครเพลิดเพลินพิมพ์ 2 เข้ามาให้หน่อยนะคะ ใครชมอยู่ทาง YouTube Facebook แล้วก็ Line Official Account ไหนพิมพ์ 2 เข้ามาให้หน่อย <laughs> เดี๋ยวเขิน <laughs> เดี๋ยวเขินเองอ่ะมาต่อคอนเทนต์รูปแบบที่ 6 นะคะ ก็คือ promotion content นั่นเองนะคะ การที่เราจะขายของค่ะ เราก็ต้องมีการจัดแคมเปญต่างๆเนาะ ซึ่งบางแคมเปญของเราก็อาจจะเป็นโปรโมชั่นนั่นเอง ก็เรียกว่าเป็นคอนเทนต์ที่ลูกค้าเนี่ย จับตารอเฝ้ารอนะคะ แต่คราวนี้การทำโปรโมชั่นคอนเทนต์เนี่ยข้อควรระวังก็คือเราต้องไม่ทำให้บ่อยจนเกินไป ไม่งั้นเนี่ยลูกค้าจะรู้เลยว่า โอ้โหเอร้านนี้มันลดราคาอยู่แล้วล่ะ ก็จะรอซื้อแค่ตอนที่เราลดราคา ตอนเราขายช่วงราคาปกติเนี่ยเรียกว่าขายไม่ได้เลย อันนี้ต้องระวังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะทำพวกโปรโมชั่นคอนเทนต์สิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงก็คือว่าเฮ้ยทำให้มันสอดคล้องกับแคมเปญในช่วงนั้นๆ อย่างเช่นตอนนี้เดือนกุมภาบางคนทำแคมเปญเกี่ยวกับ ตรุษจีน บางคนทำแคมเปญเกี่ยวกับช่วงวาเลนไทน์ก็สอดทำแคมเปญของเราเนี่ยให้มันสอดคล้องจะจัดโปรโมชั่นอะไรให้สอดคล้องกับเทศกาลนั้นๆด้วย ไม่ใช่ฉันอยากจะนึกลดทุกวันศุกร์ก็เอาลดทุกวันศุกร์คือคนก็วันอื่นก็ขายไม่ได้เลย เพราะผู้คนก็จะรู้ว่าเฮ้ยต้องรอซื้อของแบรนด์เนี่ยวันศุกร์ก็ขายได้วันเดียวนะคะอ่ะ คราวนี้นะคะทุกคนรู้ละไอ้6คอนเทนต์6รูปแบบที่โซอี้เอามาให้เนี่ยได้เรียกว่าได้ไลค์เยอะแชร์มานะคะ reach เพียบก็จริงนะคะแต่คราวนี้มันจะมีปัจจัยอื่นๆอีกนะคะที่จะช่วยทำให้คุณภาพของคอนเทนต์ของคุณอ่ะดียิ่งขึ้น วันนี้โซอี้ก็เลยเอาปัจจัยต่างๆมาฝากอีก6ปัจจัยโอ้โหเรียกว่าเป็น6คูณ6เลยนะเตรียมปากกาไว้จดเลย6คูณ6เอามาที่ปัจจัยแรกนะคะที่จะทำให้คอนเทนต์ของเรายิ่งปังขึ้นไปอีกอันข้อแรกคือ รูปต้องน่าล่อ หัวข้อต้องน่าไลค์เพราะว่าอะไร วันนี้เวลามีคน scroll down new feed ปุ๊บ สิ่งที่เขาเห็นก่อนก็คือ headline แล้วก็รูปภาพหรือปกวิดีโอนั้นๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะหยุดนิ้วคนได้ก็คือ headline ก็คือไอตัวพาดหัวเนี่ยแหละกับรูปภาพของคุณ งั้นก็เลยเป็นสิ่งที่จะทำให้หยุดสายตาคนได้ ให้ความสำคัญเกี่ยวเรื่องนี้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องให้ความสำคัญมากๆใครแต่งรูปไม่สวยต้องจ้างเขาแต่ง ไม่จ้างเขาแต่งรูป ไม่จ้างกราฟิก ก็เรียกว่าโอกาสที่จะขายของบนโลกออนไลน์ยากนะ ถ้าเกิดทำเองไม่เป็นนะ ต่อไปปัจจัยที่ 2 คือการขยี้ pain point ของลูกค้าเรานั่นเอง วันนี้นะคะ ถ้าเกิดอยากจะขายของเราต้องรู้ว่าลูกค้าของเราเนี่ยเขามีปัญหาอะไร ถ้าเราเข้าใจ ลูกค้าจริงๆอ่ะคุณจะสามารถทำคอนเทนต์เนี่ยได้ตรงใจลูกค้าและแน่นอนค่ะ คนมักจะซื้อของกับคนที่รู้ใจนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ปัจจัยที่ 3 ก็คือ เราต้องพิมพ์แคปชั่นให้น่าอ่านนะคะ หลายเพจค่ะที่โซอี้ติดตาม โอ้โหทำคอนเทนต์ออกมาดีมาก เรียกว่า เฮ้ยเขาคิดได้ยังไงว่าต้องทำคอนเทนต์เนี่ยนะคะ แต่พอเราไปดู เฮ้ยทำไม engagement ไม่ดี ทำไมยอดไลค์น้อย ทำไมคอมเมนต์น้อย ทำไมแชร์น้อย เพราะแคปชั่นของเขา อาจจะอ่านยาก คอนเทนต์ดีอย่างเดียวไม่พอ เนื้อหาต้องเหมาะสมด้วย บางคนเอาเนื้อหามากองแบบหลาย ๆ บรรทัดเรียงกันมาแบบ 50 บรรทัดคนไม่อ่าน คุณก็อาจจะต้องรู้จักการเคาะบรรทัด ให้มันมีช่องว่าง ให้มันมี space นะคะ ให้เป็นจุดพักสายตาคน แล้วก็ให้มันอ่านง่ายว่างั้นเถอะนะคะ ต่อไปค่ะ ปัจจัยที่ 4จดไว้นะ ต้องมีความสม่ำเสมอในการโพสต์ด้วย ไม่ได้บอกว่าเน้นปริมาณนะขอเยอะๆไปก่อน แต่อย่างน้อยค่ะโซอี้แนะนำว่าต้องโพสต์ทุกวัน การโพสต์เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับการที่เราได้เปิดร้านออกไป วันนี้เรามีร้านค้าบนโลกออนไลน์ใช่ไหมแต่บางคนบอก เฮ้ยเราว่างค่อยโพสต์อะถ้าเราว่างค่อยโพสต์แสดงว่าวันนั้นคุณปิดร้านนะคะ วันนี้ Facebook ต้องการความสม่ำเสมอด้วยนะคะ อย่างน้อยให้โพสต์ทุกวันนะคะ ต่อไป ปัจจัยที่ 5 ปัจจัยที่ 5 เนี่ยต้องโพสต์คอนเทนต์แต่ละรูปแบบให้ถูกเวลาค่ะ ซึ่งแต่ละเพจนะคะเขาก็จะมีข้อมูลเชิงลึกนะคะที่เราสามารถเข้าไปดูสถิติได้ว่าเพจของเราเนี่ยคนเข้ามาดูช่วงเวลาไหนสูงสุดมันก็จะเป็นรูปหัวปลาวาฬนะ ซึ่งแต่ละเพจส่วนใหญ่ก็ตอนนี้ก็จะมีปลาวาฬอยู่ 2 หัว หัวแรกอย่างของโซอี้ก็จะเป็นประมาณตีห้า หกโมง อีกหัวหนึ่งก็แต่ละเพจนะของโซอี้ก็จะเป็น4ทุ่ม5ทุ่ม บางเพจก็เป็น1ทุ่ม2ทุ่ม ลองไปดูกันว่า คนที่ติดตามเพจของเราเนี่ยค่ะ เขาเข้ามาเล่น Facebook ช่วงเวลาไหนนะคะ ก็ให้เราเลือกโพสต์ช่วงเวลานั้น เพราะจะทำให้ engagement ดีที่สุด นะคะ ต่อไปค่ะ ปัจจัยที่ 6 นะคะ เราต้องโพสต์พร้อมคำถามค่ะ เพื่อให้คนมีส่วนร่วม บางคนเนี่ยอาจจะเปิด ประโยคคำถามเนี่ยตั้งแต่ headline เลย หรือเราอาจจะวางประโยคคำถามไว้ตอนปิดคอนเทนต์ของเราก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น เรากำลังแบบทำโพสต์วิธีสอนแบบทอดหมูกรอบในหม้อทอดไร้น้ำมันอะไรประมาณนี้ เราก็อาจจะโพสต์ทิ้งท้ายว่าใครทำตามแล้วได้ผลยังไงก็อย่าลืมมาแชร์ให้กันฟังนะคะ หรือเราอาจจะทำแบบแคมเปญแจกรางวัลไปด้วยเลยก็ได้แบบเช่น ใครทำแล้วส่งรูปหมูเมนูหมูกรอบทอด <laughs> หมูกรอบหม้อทอดของคุณมาที่ inbox ของเราหรือมาที่ใต้โพสต์นี้ เราจะแจกรางวัลอะไรให้ก็ว่ากันไป ก็จะทำให้คนมา engagement เยอะมากๆ ยิ่งถ้าเกิดรางวัลน่าดึงดูดแค่ไหน <laughs> ก็เรียกว่าโอ้โห engagement ก็จะเยอะมากขึ้นเป็นเงาตามตัวนะคะ และนี่ก็คือคอนเทนต์ 6 รูปแบบที่โซอี้บอกเลยว่าครอบจักรวาล และจะทำให้คุณ reach เยอะ engagement ดี แล้วก็รวมถึงแชร์เพียบด้วยนะคะ โดยไม่ต้องเสียเงินสักบาท อ่ะ จบไปเรื่องคอนเทนต์